Lida Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาดู random กันนะคะ เช็คพลังงานความคิดความรู้สึกของเขาคนนั้นกันนะ คนที่คุณรัก คนที่คุณคิดถึงนะคะ ว่าตอนนี้เวลานี้เขามีความคิดและความรู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ ลองมาดูกันนะ ฝากกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ เป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้กอบด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจมากๆเลยนะ สองไม้เท้านะคะ สองเหรียญ Hierophant ค่ะ Queen ถือเหรียญ King ถือเหรียญนะคะ Emperor ค่ะ สองถ้วย The Empress ไพ่คู่ขึ้นมานะ นี่ก็ไพ่คู่ นี่ก็ไพ่คู่ 10เหรียญค่ะ ไพ่เดทนะ 6ถ้วยใต้สำรับ พลังงานวันนี้นะ เอาจริงๆเลย คือดูเหมือนกับ หน้าไพ่ของคุณทั้งคู่เนี่ย บางคนมีในเรื่องของ ความห่าง การเว้นระยะห่าง การเว้นช่องว่างนะคะ หรือทางเลือก หรือความห่างไกลกันก็ได้นะคะ ที่ทำให้คุณสองคนตอนนี้เวลานี้บางคนดูมีเหมือนมีระยะห่างให้กันและกัน นะคะ บางคนอาจจะ แยกกันอยู่ หรือบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของการที่ต่างคนต่างอยู่กับตัวเองนะคะ ปล่อยวางใจ ปรงสติ สงบจิต สงบใจ พลังงานเหมือนกับเป็นช่วงพักสงคราม เป็นช่วงพักเบรก เป็นช่วงการที่ต่างคนต่าง อยู่กับตัวเองเพื่อที่จะใช้ความคิด นะคะ การทบทวน การมีสติ การยั้งคิด เป็นไพ่เหรียญ เป็นไพ่ของความนิ่ง นะคะ Hierophant มาเป็นไพ่ของการที่ คุณและเขาอาจจะอยู่ในจุดของการกำลังตัดสินใจบางสิ่งบางอย่าง หรือตัวเขาก็ได้นะคะ ถ้าในตอนนี้สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย นะ บางคนอาจจะเป็นช่วงของการเว้นระยะห่างซึ่งกันและกันในความสัมพันธ์ นะ หรือต่างคนต่างอยู่ก็ตามแต่ นะคะ อยากจะบอกกับคุณว่า หน้าไพ่วันนี้เป็นหน้าไพ่ของคนคนนั้น ยิ่งคุณกับเขามีระยะห่างหรือเว้นระยะห่างหรือเว้นช่องว่างกันมากเท่าไหร่ คนคนนี้เหมือนกับว่าเขายิ่งรู้ใจตัวเองมากเท่านั้น นะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นฝ่ายเฟดตัวออกมา หรือไม่ว่าเขาจะเป็นฝ่ายเฟดตัวออกไป หรือความสัมพันธ์บางคน นะคะ ดูเหมือนจะจบ ดูเหมือนจะเลิกลากันแล้วด้วยซ้ำ มีไพ่เดทมา นะคะ ความสัมพันธ์เนี้ยบางคนรู้สึกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ตัดจบกันแล้ว เลิกกันแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างยุติกันแล้ว แต่จริงๆลึกๆแล้ว คุณทั้งคู่ยังมีความรักให้กัน เขาก็ยังรักคุณ คุณก็ยังรักเขา ความสัมพันธ์คุณมันอาจจะมีปัญหาในเรื่องของ 1 ระยะทางนะคะ 2 ศาสนา ภาษา วัฒนธรรม เชื้อชาติ หรือเป็นความรักที่ถูกใจแต่ไม่ถูกต้องนะคะ หรือเป็นความรักที่ใครคนใดคนหนึ่งอาจจะมีตัวแปรในเรื่องของครอบครัว พ่อแม่พี่น้องนะคะ หรือตัวแปรในเรื่องของการติดคอมมิตเมนต์ หรือความสัมพันธ์ใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ยังมีความสัมพันธ์อื่นเข้ามาอยู่ ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าๆที่ยังค้างคาคาราคาซังอยู่ก็ตามนะ หรือบางคนคุณกับเขานั่นแหละ เป็นคนรักกันที่กำลังอยู่ในจุดของการตัดสินใจนะคะ ระหว่างการเดินหน้าไปต่อด้วยกัน กับการลดสถานะกันลงมานะ หรือการที่จะพอแค่นี้ดี หลายๆคู่หลายๆคนกำลังมาถึงทางแยก กำลังมาถึงทางที่เป็นลักษณะจะไปซ้ายจะไปขวาดี จะเดินหน้าหรือจะถอยหลัง ซึ่งบางคนอาจจะตัดสินใจที่จะโอเคยุติบทบาท การเป็นครอบครัว การเป็นสามีภรรยา การเป็นคนรัก บางคนยังมีความรักให้กันอยู่ แต่กำลังอยู่ในจุดของความลังเลสับสน ว่าความสัมพันธ์นี้นะคะ ที่มันเจอกับความเปลี่ยนแปลงหรือการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง หรือบางสิ่งบางอย่างที่ยังไม่สามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ได้ด้วยเหตุผลอย่างใดอย่างหนึ่ง บางคนอาจจะติดในเรื่องของภาระเกี่ยวกับลูกนะคะ อย่างเช่นคุณเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว เป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว หรือเขาเป็นคนที่มีลูกติดมา หรือยังคงค้างคาคาราคาซังกับครอบครัวเดิมๆ หรือปัญหาภาระความรับผิดชอบเกี่ยวกับการเงิน ก็เป็นไปได้นะคะ โปรไฟล์ความมั่นคงในชีวิตอะไรต่างๆ ก็มีอิทธิพลเช่นกันนะ หรือเป็นพลังงานของคุณพ่อคุณแม่เขาที่อาจจะไม่เห็นด้วย ผู้หลักผู้ใหญ่ไม่เห็นด้วยในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ หลายๆคนคุณมาถามถึงคนในอดีต หรือคนเก่าๆ และหลายๆคนคุณมาถามถึงคนที่คนคนนี้กำลังตัดสินใจว่าจะเอายังไงจะจบหรือจะเดินหน้าต่อนะคะ บางคนมีการลดสถานะกันลงมา หรือบางคนคนเก่าๆในอดีตของคุณกำลังวนเวียนกลับมาในชีวิตในความสัมพันธ์ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือพลังงานนะคะ สถานการณ์ความรักที่คุณกำลังประสบพบเจออยู่ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณในตอนนี้ก็คือ ไม่ว่าสถานการณ์คุณกำลังเจอกับอะไร โดยเฉพาะสำหรับคนที่ห่างกันแล้ว แยกทางกันแล้ว ต่างคนต่างอยู่จบไปกันแล้วนะคะ หรือกำลังอยู่ในจุดของการตัดสินใจ อยากให้คุณรู้ว่าคนคนนี้เขากำลังรู้สึกแบบมีความตกตะกอนทางความคิด เริ่มมีสติมากขึ้น เริ่มมีความรู้สึกรู้ผิดรู้ชอบรู้ชั่วรู้ดีมากขึ้น รู้ว่าอะไรผิดอะไรถูกอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำมากขึ้น เขาเริ่มกลับมามองเห็นคุณค่าในตัวคุณ เขาเริ่มกลับมาอยากที่จะทำดีกับคุณ การที่คุณเว้นระยะห่างกันเนี่ย จริงๆแล้วหลายๆคนคิดว่า ยิ่งเราห่างกันเท่าไหร่ มันยิ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เราทั้งคู่อาจจะต้องบาดหมางใจหรือจบกันเร็วมากเท่านั้น แต่ในความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่ มันกลับกลายเป็นว่ายิ่งคุณห่างเหินกันมากเท่าไหร่ คนคนนี้กลับยิ่งรู้ใจตัวเอง กลับยิ่งตื่นรู้ กลับยิ่งค้นพบหัวใจตัวเองว่าจริงๆแล้วเขาอะยังคงรักและยังคงต้องการคุณรวมถึงเขาเห็นคุณค่าในตัวคุณมากขึ้น ในวันที่เขาไม่มีคุณอยู่ในชีวิต ในวันที่เขาไม่มีคุณอยู่ตรงนี้ดังเดิม ในวันที่คุณกับเขาต่างคนต่างแยกย้ายกันไปใช้ชีวิต กลับกลายเป็นทำให้คนคนนี้เห็นคุณค่าในตัวคุณนะคะ ควีนถือเหรียญ คิงถือเหรียญ 10 เหรียญ นะคะ The Empress The Emperor เขารู้สึกว่า ไม่มีใครเหมาะสมคู่ควรเท่ากับคุณอีกแล้ว คุณเนี่ยแหละคือคนที่เหมาะสมคู่ควรกับเขามากที่สุด ที่เป็นคนที่มีศีลเสมอกัน เป็นคนที่เลเวลเดียวกัน หรือบางทีเขาอาจจะมองว่าตัวเองอะ ยังไม่ดีพอสำหรับคุณด้วยซ้ำ เพราะอะไรอะ เพราะคุณเป็นคนที่ perfect อยู่แล้ว แต่ บางสิ่งบางอย่างที่เขากระทำกับคุณ มันอาจจะไปลดทอนคุณค่าในตัวคุณ เขาอาจจะมองข้ามคุณค่า ในสิ่งที่คุณพยายามหยิบยื่นให้เขาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เขาอาจจะนึกไม่ถึงด้วยซ้ำว่า พอเวลามาไล่เรียงเรื่องราว นะคะ มานั่งคิดนั่งทบทวนความดีของคุณต่างๆนานา ตั้งแต่เราคบกัน ตั้งแต่เรารู้จักกัน ตั้งแต่เราแบบเป็นครอบครัวเดียวกัน เป็นคนรักกันเนี่ย คุณมีความดีมากมายหลายสิ่งหลายอย่างเหลือเกิน แต่เขากลับมองไม่เห็น ในอดีตที่ผ่านมาหรือในปัจจุบันนี้ก็ตาม แต่ตอนเนี้ย ความห่างไกลหรือระยะห่าง หรือการที่คุณทั้งคู่ต่างคนต่างอยู่ในมุมของตัวเองอะ ทำให้คนคนนี้ได้มีจิตใต้สำนึกใหม่ มีความคิดใหม่ นะคะ เขารู้สึกว่า จริงๆแล้วเขารู้ใจตัวเองแล้วว่า เฮ้ย เขารักคุณนี่นา เขาไม่ต้องการที่จะเสียคุณไป คุณมีคุณค่าสำหรับเขา คุณคือความมั่นคงในชีวิตเขา คุณคือ10เหรียญ คุณคือบ้าน คุณคือความมั่นคง คุณคือแรงบันดาลใจ คุณคือแรงขับเคลื่อน คุณคือหนึ่งเดียวที่เขาจะ ฝากชีวิตไว้ด้วย ความสัมพันธ์เนี้ยดูเหมือนจะจบนะ ดูเหมือนจะจบ แต่ยังไม่จบ ดูเหมือนจะเลิก แต่ยังไม่เลิก ดูเหมือนจะไม่รัก แต่ยังรักมากมายเหลือเกิน คุณดูไพ่นะ มีไพ่เดทมาก็จริง แต่มี6ถ้วยมา มีไพ่มีความลังเลของเขาก็จริงว่ารักหรือไม่รัก รักหรือไม่รัก yes or no แต่จริงๆแล้วคำตอบที่ได้คือ yes เขารักคุณ เขาเพิ่งมารู้ใจตัวเองค่ะ ในช่วงเวลาที่คุณกับเขาห่างกันนี่แหละ คุณอย่าเพิ่งคิดว่าตีโพยตีพายว่าฉันจบแล้ว ทุกอย่างมันพังลงไปแล้ว ทุกอย่างมันต้องจบสิ้นแล้ว จริงๆแล้วหน้าไพ่คือมันเป็นการจบที่ไม่ได้จบ มันเป็นการจบที่รอการทบทวน รอเวลา รอให้คนคนนี้ได้สำนึกหรือตื่นรู้บางสิ่งบางอย่าง ในคุณค่าในตัวคุณเหมือนกับการแยกทางของคุณ การแยกห่างจากคุณน่ะ เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะ หรือจักรวาล หรือโชคชะตาก็ได้ อะไรก็ตามแต่ที่ทำให้คุณต้องห่างกันในช่วงเวลาเนี้ย เพื่อเหตุผลบางอย่าง ที่จะทำให้เขาได้มองเห็นความดีในตัวคุณ หรือเห็นคุณค่าในตัวคุณมากขึ้น เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณต้องใจเย็น คุณต้องมีสติ คุณต้องอย่าแบบฟุ้งซ่านนะคะ อย่าเพิ่งไปแบบเว่นเวอร์ไปมโนคิดอะไรมากจนเกินไป สิ่งที่คุณควรจะทำในตอนนี้ที่ไพ่บอกก็คือการกลับมาเห็นคุณค่าในตัวเอง เพราะก่อนที่คุณจะทำให้เขาเห็นคุณค่าในตัวคุณ คุณต้องเห็นคุณค่าในตัวเองให้เป็น นิ่งให้เป็น เย็นให้ได้ ไม่ต้องไปตาม ไม่ต้องไปไขว่คว้า ไม่ต้องไปพยายาม ไม่ต้องไปเอาโซ่ไปล่ามเขาไปฉุดรั้งเขา เขาอยากจะไปไหนปล่อย เขาอยากจะทำอะไรปล่อย เขาอยากที่จะไปเดินเส้นทางหา inspiration อะไรในชีวิตเขาที่เขาคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีคุณปล่อย เพราะนั่นคือเขายังเห็นคุณค่าในตัวคุณไม่มากพอ เพราะถ้าเขาเห็นคุณค่าในตัวคุณมากพอ เขาจะไม่ทำแบบนั้น และแน่นอนในการที่คุณกับเขาจะมีเหตุการณ์หรือเรื่องราวบางอย่าง เพื่อมาเป็นบททดสอบ ให้กับคนคนนี้ได้มีบางสิ่งบางอย่างประสบการณ์ชีวิตให้เขาได้เรียนรู้ในการที่จะมองเห็นคุณค่าของคุณน่ะ เขาจะต้องผ่านประสบการณ์บางอย่างก่อน ไม่ว่าจะเป็นความเจ็บปวด ไม่ว่าจะเป็นความห่างการที่เขาต้องใช้ชีวิตอยู่ตามลำพังคนเดียว หรือการที่เขาต้องใช้ชีวิตโดยที่ไม่มีคุณ แล้วเขาจะรู้ว่าจริงๆแล้วในสิ่งที่เขาเคยคิดว่าเขาอยู่คนเดียวได้อะ จริงๆแล้วเขาอาจจะอยู่ได้อย่างไม่มีความสุขเท่ากับการที่มีคุณอยู่เคียงข้าง เพราะที่ผ่านมาทำไมล่ะ คุณคอยห่วงใย คุณคอยใส่ใจ คุณคอยดูแล คุณคอยเทคแคร์ทุกกระเบียดนิ้ว คุณเป็นผู้ให้ คุณเป็นคนที่อาจจะทุ่มเทอะไรเพื่อเขาหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ดูแลตั้งแต่หัวจรดเท้าห่วงใยนะคะ คุณดูแลเขาเหมือนเสมือนกับไข่ในหินเหมือนลูกคนหนึ่งอะ แต่ในขณะที่เขาอาจจะชินชากับความดีของคุณ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้แหละค่ะ ที่เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ความรักของคุณต้องแยกห่างออกจากกัน เพื่อให้เขาไปเติบโต เพื่อให้เขาไปตื่นรู้ เพื่อให้เขาไปสำนึก ไปเรียนรู้ นะคะ ให้มองเห็นความดีของคุณ เพราะไม่งั้นยิ่งคุณตัวติดกัน ยิ่งคุณอยู่ด้วยกัน คนคนนี้กลับยิ่งทำให้คุณดูลดทอนคุณค่าในตัวเองลงทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน คุณอาจจะรู้สึกว่าฉันไม่มีความดีหลงเหลืออยู่เลยเหรอ เขาถึงต้องเทฉันไปทิ้งฉันไปทำให้ฉันเจ็บปวดเสียใจขนาดเนี้ย เพราะฉะนั้นเหตุผลเนี้ยแหละค่ะ จึงเป็นที่มาที่ต้องทำให้คนคนนี้กับคุณเนี่ยต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างแยกย้ายหรือความสัมพันธ์อาจจะไม่ได้เหมือนเดิม 100% แต่เดี๋ยวคุณเชื่อเถอะค่ะว่าความรักครั้งเนี้ย มันเป็นการจบที่มันยังไม่จบ นะ ยังมีโอกาสที่คุณกับเขาจะได้กลับมารักกัน ยังมีโอกาสที่คุณกับเขาจะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันหันหน้าคุยกัน นะคะ โดยสันติวิธี โดยการปราณีประนอมถ้อยทีถ้อยอาศัย พลังงานไพ่ก็เป็นไพ่ที่ไม่ได้ใช้อารมณ์นะ ไพ่บอกว่าใจเย็นๆ นิ่งๆ มีเหตุมีผล มีสติ นะคะ พลังงานวันนี้ดีอยู่อย่างหนึ่งคือ เขาก็นิ่ง คุณก็นิ่ง ต่างคนต่างนิ่ง ไม่ได้แบบมานั่งแบบฟาดงวงฟาดงาใส่กันอะไรมากเท่าไหร่ เหมือนกับที่ผ่านมาอาจจะฟาดกันมาเยอะแล้ว ตอนนี้ก็เลยเหมือนอยู่ในช่วงของการสงบจิตสงบใจกำลังทบทวนอยู่ เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละค่ะ ใช้โอกาสตรงนี้แหละในการที่จะให้เขาตื่นรู้ อย่าเพิ่งไปรบกวนกระบวนการ อย่าเพิ่งไปรบกวน ในการตื่นรู้ของเขา มันอาจจะเป็นวิธีการเดียว มันอาจจะเป็น สิ่งเดียวที่จะสามารถให้คนคนนี้ตื่นรู้ขึ้นมาได้ คิดได้ สำนึกได้ นะคะ นี่คือหน้าไพ่วันนี้ของเขา นะ ทีนี้มาดูกันต่อนะคะว่า บทสรุปความสัมพันธ์ของคุณมันจะเป็นไปในทิศทางใดคะ เขาจะคิดได้ไหม เขาจะตื่นรู้ไหม เขาจะสำนึกไหมคะ บทสรุปความสัมพันธ์ของคุณและเขา จะเป็นยังไงต่อไปคะ10ไม้เท้านะคะ อาจจะหนักอาจจะเหนื่อยนิดนึงเนาะ2ถ้วยค่ะ Wheel of Fortune นะคะ Hermit Queen ถือถ้วย King ถือถ้วยนะคะ เด็กถือถ้วยค่ะ โอ้ย ติดมานะคะ อันนี้ติดมานะคะ7ถ้วยแล้วก็ไพ่9ไม้เท้านะคะ ไนท์ถือถ้วย ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่3ถ้วย บทสรุปความสัมพันธ์คุณน่ะ คือพูดง่ายๆเลยนะว่า ก็ยังไม่ได้จบกันอยู่ดีอะ โชคชะตาก็จะหมุนเวียนเปลี่ยนผันทำให้คุณกับเขาได้กลับมารักกันอยู่ดี ได้กลับมามีกันและกันอยู่ในชีวิตนะคะ ได้กลับมาเป็นคนรักกัน หรือได้กลับมาเป็นเพื่อนกัน นะคะ คนคนนี้ตอนนี้เขาอาจจะบางคนนะ ต้องบอกว่าบางคน เขาอาจจะกำลังไปหาช้อยหาทางเลือกใหม่ๆ ตัวเลือกใหม่ๆนะคะ ไปหา สิ่งล่อตาล่อใจใหม่ๆอะไรก็ตามแต่แหละ นะหรืออาจจะไปไขว่คว้าหาความรัก ไปไขว่คว้าหารักแท้จากคนอื่นๆหรือจากความสุขในด้านอื่นๆ แต่สุดท้ายแล้วอะ สิ่งที่ไพ่บอกเขาจะรู้ได้ก็คือถ้วยที่ดีที่สุด ถ้วยที่เหมาะสมกับเขามากที่สุดถ้วยที่มีอิทธิพลมีคุณค่าสำหรับตัวเขามากที่สุดคือคุณ นะคะคุณกับเขายังไงโชคชะตาก็ยังคงหมุนเวียนทำให้คุณทั้งคู่ได้วนกลับมาในชีวิตของกันและกัน ต่างคนต่างยังรักกันควีนถือถ้วยคิงถือถ้วยไพ่คู่เมื่อกี้ก่อนหน้านี้มาก็เป็นไพ่คู่ สองถ้วยก็มาเป็นไพ่คู่เป็นคนที่โชคชะตานำพาให้มาพบให้มาเจอกัน เป็นเดสตินีของกันและกัน เป็นพรหมลิขิต แต่ถามว่าเหนื่อยหน่อยนะหนักใจหน่อยนะ กับความสัมพันธ์ครั้งนี้มันไม่ได้ได้มาง่ายๆเลย10ไม้เท้ามาเนี่ยคุณเตรียมตัวเตรียมใจยอมรับกับความเหนื่อยเหนื่อยอกเหนื่อยใจเหนื่อยกายเหนื่อยใจกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ กว่ามันจะเป็นรูปแบบที่ชัดเจนกว่ามันจะเป็นรูปแบบความสัมพันธ์ที่จะได้มาร่วมเฉลิมฉลองยินดีซึ่งกันและกันเนี่ยโอ้โหคุณก็ผ่านศึกมรสุมกันมานะคะผ่านแบบเหมือนสมรภูมิรบกันมาน่าดูเหมือนกันนะ แต่สุดท้ายแล้วอะ ด้วยความที่โชคชะตาคุณเป็นคนของโชคชะตาที่นำพาให้คุณได้มารักกัน ยังไงยังไงสุดท้ายแล้วจะเนิ่นนานนะคะจะห่างหายจะยุติจะเลิกลากันไปหายหน้ากันไปบล็อกกันไปหยุดนิ่งกันไป นะคะหรือความสัมพันธ์ไม่เหมือนเดิมกันไปเงียบกันไป สุดท้ายก็กลับมาในชีวิตของกันและกันอยู่ดี แต่ต้องบอกก่อนว่าจะมีทั้งคนที่กลับมาเป็นคู่ชีวิตเป็นคู่รักเป็นคนรักและจะมีทั้งคนที่กลับมาเป็นกัลยาณมิตรเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน เพราะบางคนคือ คุณอาจจะเกิดมาเพื่อเป็นคู่มิตรกันและกันคู่มิตรคือการที่เกิดมาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกันไป บางคนอาจจะเกิดมาเป็นคู่แท้เป็นคู่เวรคู่กรรมก็แล้วแต่ นะคะเพราะฉะนั้น บทสรุปความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ก็เชื่อว่าหลายๆคนความสัมพันธ์คุณน่ะคุณคิดว่ามันจบแล้ว แต่ก็ รู้สึกว่าพลังงานไพ่กำลังจะบอกกับคุณว่า มันอาจจะไม่ใช่อย่างที่คุณคิด ปาฏิหาริย์มันอาจจะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ครั้งนี้อีกครั้งหนึ่ง เมื่อถึงเวลานะคะไพ่ Wheel of Fortune เนี่ยก็เป็นไพ่นาฬิกาได้เป็นไพ่เวลาได้ คนคนนี้อาจจะไปคบกับคนนั้นไปเจอกับคนนี้ไปดิวกับคนโน้นไปลองศึกษากับคนนั้น แต่สุดท้ายแล้วไม่ว่าเขาหรือคุณใครต่างคนต่างมีช้อยมีตัวเลือกมีเส้นทางชีวิตมากมายเหลือเกินอ่ะ ก็ไม่วายค่ะ ที่สุดท้ายเขาจะกลับมาเห็นคุณค่าในตัวคุณ เพราะอย่างที่บอกว่า ความห่างของคุณทั้งคู่หรือการจบกันของคุณทั้งคู่อ่ะ มันทำให้คนคนนี้รู้ใจตัวเองมากขึ้น ว่าชีวิตเขาอ่ะ คนที่เขารัก คนที่เขาอยู่ด้วยแล้วเขามีความสุข คนที่เขาอยู่ด้วยแล้วเขารู้สึกได้ความรักได้การเติมเต็ม นะคะ เป็นความรักที่แท้จริงคือคุณ แต่เขาอาจจะคิดได้ แต่คิดได้ช้า นึกออกไหมคะ หรือกว่าที่เขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ อาจจะใช้เวลา แต่สุดท้ายแล้วอะนะคะ ก็วนเวียนกลับมาในชีวิตของกันและกันอยู่ดี ก็เป็นบทสรุปที่คุณยัง ทิ้งกันไม่ได้อยู่ดี วนกลับมาอยู่ลูปเดิม บางคนเขาหรือคุณอาจจะมีการบล็อกกัน บางคนเจ็บเพราะคนคนนี้มาซ้ำแล้วซ้ำเล่า นะคะ ความเจ็บปวดบางคนยังฝังอยู่ในใจ ยังฝังอยู่ในหัวเลย นะ แต่ถามว่าคุณก็ยังคงมีความรู้สึกยังคงรักเขานั่นแหละ เพราะถ้าคุณไม่รักคุณคงไม่เข้ามาถามไพ่ถึงเขานึกออกไหม เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วแต่เพียงแค่ว่าบางคนรักแต่ก็รู้สึกว่าถ้าจะให้กลับไปเป็นคนรักเหมือนเดิมก็คงไม่ไหวแล้วเนาะ อาจจะต้องกลับมาเป็นเพื่อนกัน หรือเราคงจะต้องกลับมาเป็นในลักษณะของแบบ เรียนรู้กันใหม่อีกทีแล้วกันว่าจะไปต่อกันในสถานะใดได้ หรือจะไปกันในรูปแบบใดบริบทใดค่อยว่ากันอีกทีนึง แต่ตอนเนี้ย คุณและเขาอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ พักเบรกกันไปก่อน นะคะ ในอนาคตความสัมพันธ์คุณยังไงยังไงก็ยังดูว่ามันก็ยังได้วนเวียนกลับมา แต่มันจะหนักนิดนึง มันจะเหนื่อย มันจะช้า มันจะทรมานใจนิดนึง เส้นทางความรักคุณกว่าที่มันทุกอย่างมันจะลงตัว กว่าที่คุณจะไปถึงจุดที่ถึงฝั่งฝัน ใช้เวลา ค่อนข้างนาน นะคะ แต่ก็เป็นความสัมพันธ์ที่ทิ้งกันไม่ได้อะ บางคู่บางคนคุณจะได้กลับมา อยู่กันจนแก่จนเฒ่ายังมีเลย อยู่ดูแลกันอะนะคะ ไพ่ Hermit เนี่ย ดูเหมือนจะไปกันไม่รอดนะ บางคนนะกระท่อนกระแท่นมากเลยนะ บางคนเดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิก เดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิกกันมาเป็นโหเป็น10รอบร้อยรอบแล้ว แต่ก็เลิกกันไม่ได้ ก็วนกันอยู่ลูปเดิม วนกันอยู่แบบเนี้ย บางคนจนเขาไปมีคนอื่น จนคุณไปมีคนใหม่ สุดท้ายอ้าว เลิกกับคนใหม่ กลับมาหาคนเก่า กลับมาหากันใหม่อีก ก็มี และนี่ล่ะค่ะ คือบทสรุปเรื่องราวความรักของคุณและเขา นะ ยังไงเดี๋ยวก็โชคชะตาก็ต้องเหวี่ยงคุณทั้งคู่กลับมาอยู่ดีล่ะ แต่จะมากันในบริบทใดเท่านั้นเอง มันมีทั้งสองบริบท เพื่อนกับคนรัก นะคะ ทีนี้มาดูไพ่ Oracle นะคะ ไพ่อยากแนะนำอะไร Love เปิดมาก็ไพ่ความรักเกิดขึ้นเลย เห็นไหมคะ เขารักคุณ เขารู้ใจตัวเองแล้วค่ะว่ารักคุณ Calling นะคะ เดี๋ยวคุณอาจจะได้รับโทรศัพท์จากเขา เขาอาจจะถ้าคุณบล็อกกันอยู่นะ ปลดบล็อกนะคะ หรือถ้าคุณไม่ได้คุยกันหลายวันแล้วนานแล้ว เดี๋ยวเขาจะโทรมาหาคุณหรือติดต่อมาหาคุณเร็วๆนี้แหละ Caring calling ทั้ง caring ทั้ง calling เลย เขาจะโทรมาหาคุณเพราะเขายังคงแคร์คุณมาก เขายังคงต้องการคุณ trust นะคะ เขายังคงรู้สึกแบบ เป็นหน้าไพ่ที่ คือเอาจริงๆนะ เขาก็ยังคงต้องการคุณ เขาก็ยังคงมีความรู้สึกแบบ ยังรักคุณน่ะ ยังไม่ได้ลืมคุณ ยังไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ยังตัดใจจากคุณไม่ได้อ่ะ โอ้โทษที อันนี้ไม่ใช่ trust มันสะกดด้วย th นะคะ ไม่ใช่ s เนาะ อันนี้ truth นะคะ คือความจริง ความจริงบางอย่างอาจจะปรากฏก็ได้นะคะ ก็อ่านผิดก็มองลืมมองไปว่าตัวสะกดมันไม่ใช่ นะคะ คือ คุณจะได้รับรู้ บางสิ่งบางอย่างเนาะ ความจริงบางอย่างว่าคนคนนี้เขารักคุณมากแค่ไหน เขาต้องการคุณมากแค่ไหน เขาแคร์คุณมากแค่ไหน นะคะ หลายๆคนเขาอาจจะโทรศัพท์มาหาคุณ เพื่อที่จะโทรมาอธิบายอะไรหลายๆสิ่งหลายอย่างกับคุณ เพื่อที่จะแสดงออกถึงคำพูดถึงความรู้สึกถึงการกระทำบางอย่างให้คุณได้รับรู้ว่า อุ๊ย เขายังแคร์คุณมากๆเลยนะ เขายังคงที่จะแบบอยากจะทนุถนอม อยากที่จะคงรักษาความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ไว้ นะคะ เขาเองเขาอาจจะต้องการอยากที่จะทำแบบนี้จะแย่อยู่แล้ว แต่เขาอาจจะกำลังรอเวลาที่สภาพร่างกายจิตใจความรู้สึกของเขาพร้อม แล้วก็เชื่อว่าเดี๋ยวเขาจะมีการกระทำแบบนี้ การแสดงออกต่อคุณถึงความรักต่อคุณแน่นอน เดี๋ยวคุณจะได้รับข้อความจากเขาหรือได้รับการโทรศัพท์มาหา หรือส่ง message มาหา หรือวิดีโอคอลมาหา เตรียมตัวได้เลยเร็วๆนี้นะคะ หรืออาจจะวันนี้คืนนี้เลยก็ได้นะ ใครจะไปรู้ นะ มาดู การข้อความกันนะคะ มาดูกันว่า ข้อความจากเขาถึงคุณ เขามีอะไรที่อยากจะบอกกับคุณบ้างคะ ถึงตัวฉันจะอยู่กับเขาแต่ใจฉันยังคิดถึงคุณนะ บางคนก็ มีในเรื่องของความรักที่เป็น third party ก็มีนะคะ ก็อย่างที่อธิบายไปนั่นแหละ ให้อภัยและให้โอกาสฉันอีกครั้งได้ไหม ให้โอกาสฉันอีกครั้งได้ไหม ฉันจะแก้ไขทุกอย่างดีขึ้นเนี่ย เขาต้องการการให้โอกาสจริงๆนะคะ แค่เห็นเธอมีรอยยิ้ม มีเสียง มีความสุขนะคะ มีเสียงหัวเราะเท่านี้ก็เพียงพอ ฉันไม่เหมาะสมคู่ควรกับคุณเราแตกต่างกันเหลือเกิน เมื่อถึงเวลาที่ฉันพร้อม ฉันจะให้ความชัดเจนกับคุณ ฉันมีความหวังความฝันว่าสักวันเราจะได้มาสร้างครอบครัวอบอุ่นด้วยกันนะคะ ขอโทษที่ฉันไม่สามารถรักษาความรักครั้งนี้ไว้ได้ ฉันไม่ได้ตั้งใจ ฉันผิดพลาดไปแล้ว ฉันเสียใจกับสิ่งที่ฉันทำ เคยคิดว่าอยู่คนเดียวได้สบายๆ แต่วันนี้ฉันรู้แล้วว่าขาดเธอไม่ได้จริงๆ ที่ก๊อฟอ่านไปในตอนแรกจำได้ไหม ที่เขาตอนแรกเขาคิดว่าเขาอยู่ได้ ไม่มีปัญหาหรอกสบายมาก แต่จริงๆแล้ว <laughs> เขาอยู่ไม่ได้ค่ะ นะคะ โปรดฟังฉันอธิบายก่อน ฉันมีความจำเป็นและเหตุผลบางอย่าง ความผิดที่ฉันทำไว้กับคุณเกินกว่าที่คุณจะให้อภัย ฉันหลงรักคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่เราได้พบกัน ถึงแม้เราจะจบแต่ใจฉันไม่เคยเปลี่ยนไปจากคุณนะคะ ฉันมีเหตุผลบางอย่างที่ไม่สามารถพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณได้นะคะ และประโยคสุดท้าย ฉันก็อยากทำให้ทุกอย่างสมหวังสำเร็จไม่ต่างจากคุณ นี่ก็คือเป็นประโยคที่เขาอยากบอกคุณในตอนนี้เวลานี้เลยมากๆเลย นะคะ น้อมรับพลังงานดีๆ น้อมรับพลังงานบวกๆกันไปเนาะ ต่างคนต่างก็ เจอสถานการณ์รูปแบบแตกต่างกันไปนะ ก็รับแต่พลังงานที่คิดว่าเป็นของคุณไปแล้วกันนะคะ ถ้าใครไม่ใช่เรื่องราวเกี่ยวกับ Third Party อะไรก็ไม่ต้องรับไปข้อความนั้น แต่ก็เชื่อว่ามันจะต้องมีสถานการณ์นี้เกิดขึ้นไพ่ถึงได้ขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นก็ อะไรที่ดีรับกลับไปอะไรที่รู้สึกว่าไม่ดีก็ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยนะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะ ขอบคุณทุกการสนับสนุนนะ ท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องนะคะ รบกวนกด Super Thanks นะคะ กดคำว่า thanks หรือคำว่าขอบคุณใต้คลิปเพื่อสนับสนุนก๊อฟได้ นะคะ ขอบคุณมากๆนะ โชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ